ไปละ
เสียวไหม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมา ดู ดรีมเวิลด์นะคะไปกันเลยไปดูข้างในกันเลย แล้วด้วยนะ ค่ะ นี่นะคะทุกคนอยู่ข้างบนสุด ไปทางกัน
มีสวนผึ้งด้วยเห็นไหม สวนผึ้ง สวนผึ้ง ไปแนวไหนสวยไหม เอาไปพี่ด้าเอาไปบัตร
คนเดียวหมดนี้เลยเหรอคะ
<laughs>
อ่ะเขาได้เลยจ้าเดี๋ยวรถเข็นเข้าทางซ้ายได้เลยจ้า
ไปเข้าทางเดียวเข้าไปลูก ไป
แล้วก็มีเอลซ่า ก็มีเอลซ่า
อ๋อ ได้
มีป่าจำลองเยอะมาก เราชอบตรงนั้นมากเลยหนูไม่ชอบ จะไปดูของชอบ
อันนี้ก่อนนะ อะไรเนี่ยถ่ายดิ
นี่
แล้ว
เนี่ยตึงตึง
อันนี้คืออะไร
ตึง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 
อันนี้มันตัวอะไรเอาน้องเข้าไปด้วยค่ะ
ฟันขาว
อ่ะจับน้องไว้ด้วย
อันนี้ตัวอะไรอะคนเหรอคะคนตาสีเขียวจมูกก็แบนๆแล้วก็อันนี้ค่ะ
จับน้องไว้แล้วถ่ายรูปให้มีร้านหนังด้วย
อันนี้ตลก
โอเค ได้เดินต่อ
เรา
ผ่านด่านถ่ายรูปก่อน
คิ้วมองกล้องด้วย ขึ้นไปกันเลย
ก็มีร้านของเล่น
ก็มีร้านของเล่น
ร้านหมวก
แดดแรงมากเลย ก็ไปอยู่ในนี้ดีเป็นตอนนี้พักแล้วไหน อุ้ย
ถามดิเป็นไรไม่อะไรนะคะ
ไม่อยู่อ่ะ ว่าคนนะ ได้เห็น
ถามว่า ร้อนไหม
อะไร
อ่ะดู
เป็นลมแล้ว
ไอคิวเห็นไหมลูก ไม่กลัวเลยลูก ถ่ายรูปไหมนั่งกับพี่เขานี่
มา คนน่ะ มาแล้ว
นะ ครับ
ร้อน
ตรงนี้บ้างนะ
กระต่ายเอาป้ากระต่าย
อุ้ย
โนน กระต่ายกระต่ายข้างในเป็นคนลูกไอ้ด้าน้องกลัว
น้อง
โอเค
2 ขวบ 1 ขวบ
หนูมีแต่3 ขวบตอนเด็กๆค่ะ นกเลย
ทุกรอบ
นี่เลยเหรอ
ครับน้องครับร้อนเลย
อุ้ยแม่ดู อุ้ยไปกันนะไปกัน
อุ้ยมีสวนลิงด้วย
เข้าไปเลย แล้ว
นี่มาหาสวนลิงก่อนกับช้างนี่
ช้างเป็นต้นไม้
นี่
แต่นี้ช้างนะคะ ตอนที่เรามา มันก็ยังไม่มีเลยนะคะต้นไม้แต่ลิงเป็นหุ่น
นี่แต่เราเนี่ยไม่ค่อยเป็นรูปร่างนะ
ใช่แล้วก็ไม่เคยเห็นเท่าไหร่เลย เพราะเราไม่เคยอันนี้ดัดฟันได้ไงอะฟันเหยินเหรอ
<laughs> ลิงดัดฟัน
อุ้ยหมามา
เอาไม่ไหวแล้วเดินมาอีกแล้ว
อุ้ย ไม่เอาเด้อ หมามา
กลัวไหมเอาแมสออกกันแล้วเราเช็ค
ทุกคน
เอาแมส
เราไม่รู้ว่าจะเป็นขบวนพาเหรด
เย็นลูกเย็น
น่าจะมีนะถอดหมวกมา
ตอนเย็น
มีตอนเย็นเหรอ
3 โมง
ให้เขาถอด3 โมงนะคะ เดี๋ยวเราจะดูขบวนพาเหรด 3 โมงนะคะเราไปดูข้างใน
ไปเราไปดูข้างในดีกว่า
โอเคให้พี่เขาคุกตรงนี้1 2 3ที่เราเล่นกัน1 2 3ไป โอเคเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน
หนูอยากไปตรงอื่นหนูไม่อยาก
เฮ้ย ท่าน หมา มาเล่นทำไมเนี่ย
แต่หนูกลัว
เอาไปหาแม่ไอเดียกลัวเดี๋ยวก่อนพ่อ
มานี่อยากให้เขาถอดหมวกอะ
แม่ให้เขาถอดหมวกดิลูกกลัว
ไปแล้วจับได้มาแล้วแม่ จับ
ทำไมหมาซนยังอ่ะเดี๋ยวก็หัวทิ่ม ดูดิ หมาซนน่ะเลย
น้ำกระเด็นใส่หนู
หมา
น้ำหมากระเด็นใส่น้ำหมาตรง
พ่อจัดการหมาไปแล้ว
น้ำหมาอันนั้นกระเด็นใส่หนู
ไปงัดข้อสิ
พ่อว่าดูทำหน้าดิ
เกล
เปียกเลยอ่ะ
<laughs>
ไป
คือวิ่งตามหลังพ่อใช่ไหม <laughs>
เปียกเลย เฮ้ย
อะไรขับหมาซนไง
หมาเป็นผู้หญิงผู้ชาย มีคนดูด้วย ไปจ้าไปบ้านยักษ์ไหม
โน่นพึ่งต่อแถว
ไหน อ้าวมันก็พึ่งเหรอหนูไม่ได้นะ
พึ่ง
อยากไปให้ทันอยากไปให้ทันหมากับกระต่าย
เข้าไปแล้วเพราะมันจะไปโชว์แล้ว มันไปพักแล้วเพราะมันจะไปโช ใช่ มันร้อนแล้ว
แม่อยากเข้าไปในบ้านยักษ์อะกลับ
ในบัตรนั้นน่ะ
ขอบคุณครับ
แต่งหน้า เขาเป็น
จ้าจ้าจ้า
ที่เขาเป็นผู้หญิงแล้วก็เข้าไปในบ้านยักษ์ ใช่แล้ว
เดี๋ยวนี้เขาใส่ของจริงหนู
ลูกโป่งนั้นน่ะ ไม่ลูกโป่ง
แล้วอันนี้เหรอ
อืม
นู่นแม่พาไปแม่พาไปแล้ว
เอาไหม
ผู้หญิงเป็นคนไทยเป็นที่
เขาไม่พูดเลยอ่ะเขาจะ
อ้าวเขาไม่ได้มีหน้าที่พูดลูกมันเป็นโจ๊กเกอร์ห้ามพูด
ใช่
เอาพี่เขาไปเดียของเดีย ของเดียของด้าไม่ต้องแล้วลูกของด้าไว้
ตอนนี้เราเข้ามาบ้านยักษ์กันนะครับ
ไม่มีคนเลย
ดีเลยฮะ
บ้านยักษ์ค่ะ
โอ้
ว้าว
ย ยักษ์กำลังนอนอยู่นะครับ
แม่ยักษ์หายใจด้วยอ่ะ
ฮะ
ใช่ยักษ์คือท่ายักษ์ เล่นไฟเดอร์กันแล้วก็มีมากระจกแล้วก็กระจกทำให้อ้วนกับเตี้ยค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ไปลูก
เล่นนะ แล้วขอ ได้กระโดดไหม ไม่จบกันว่าหนูยาวเท่าไหร่
ลงมาในนี้นี่มา ลงในช้อนยักษ์นี่เร็ว ลงเลย
มีแมงมุมด้วย บ้านยักษ์สกปรกมากหนูขอขึ้นไปข้างบนหน่อย
ไป
แต่พี่อยากขึ้นไปข้างบนค่ะ
หนูจะไปไหนคะลูก
ไปขึ้นข้างบน
มาไปมา
น้องการ์ตูนอ่ะจะร้องไห้นะ ดีนะแต่เขามีพี่
ค่อยๆลงลูก
ไม้มันจะ อยากไปเล่นสนุก
เต้นเขาให้เต้นด้วย
อ่ะไปไป
อยากไปเล่น
เอาออกก็ได้ลูกร้อนอ่ะ อ่ะไปไป
ไหน ไอ้ด้าไปเคลียร์
น้องกลัวไอ้ด้าไปจัดการ
ไอ้ด้าไปจัดการลาลาเบล
เรียกมาถ่ายรูปเรียกมาถ่ายรูป โอ้ย
เรียกดังๆดิ
ยิ้มหน้า
เรียกมา เอ้าก็จะถ่ายรูปไง เรียกดิ
น่าไปนั่งสู้เขาเลย
เรียกเรียก ไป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 
เดี๋ยวมาแม่
ทำไมแอนนาเบลต้องน่ากลัวขนาดนี้ด้วยฮะ
คอหักไปแล้ว
นี่ไม่ใช่หุ่นนะ
ไม่เป็นไร มันโซนผีสิงไง
แล้วก็หลอกเป็นหุ่น แม่แล้วมันก็หลอกเป็นหุ่น
ได้ไง
น้องเข้าไง
ว่า
น่ากลัวมากเลยกลัวอะไรเนี่ย
ไม่โจ๊กเกอร์กับแอนนาเบลอะน่ากลัวมาก
มาแตกสี่ลูกขึ้นมาได้ของรางวัลนะคะคุณลูกค้าเอาลูกโป่งมาได้นะคะ1 เกม 50 3 เกม 100กันเลย
ก็ไป
นะที่หกสายฟ้านะคะทุกคน เราไปเล่นกันเลย
โอ้ย โอ้
โอ้พี่เขาขึ้นสูงอ่ะ
ย เราต้องกดปุ่มอ่ะนะกดปะล่ะขึ้นปะล่ะ ไม่ต้องกดเลยหลับตา ไอ้ด้า
อยากขึ้นอีกอ่ะ
ไม่เอาแล้วหนูไม่กลัวเลยเหรอลูก
ไม่
ไม่กลัวเหรอไปดิไม่กลัว ไม่กลัวเหรอลูก เดี๋ยวน้อง
กดอีกนะ
หนู เอาหน้าออกมาดิโอเคนะ ดูนะท่านผู้ชม เอา ถอดทำไมอ่ะ นี่แอบ โดยเบื้องล่างดิ ทำไมมันจะแข่งมาข้างเดียววะ พอคิวกินไปหมดแล้วเนี่ย
มันหลุดเลย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
หนักนะเนี่ย โว้สูงแล้วเหรอเนี่ย
เป็นไงคะ ไอโอ้
สูงทุกคนแล้วสูงทุกคนแล้ว
เป็นไงคะ เดี๋ยวให้จอดสนิทก่อน
ไปสิไปละ
เสียวไหมระวังนะตก
มันมา
เป็นไงบ้าง
เสียวจำลองอ่ะ
เสียวจำลองเป็นไงวะ
เสียวมาก
แทบอ้วก เดี๋ยวให้น้องไปก่อน
เหนื่อยพ่อก็ช่วย
เราจะไปไหนกันเนี่ยลูก
เราจะไป
ไปที่ไหน
บ้านกลับหัว
บ้านอะไร บ้านกลับหัวนะ
ผลไม้
เดี๋ยวไปดูที่มีอะไรบ้าง
บ้านกลับหัว
พอพี่ไอด้าไอแล้วไหนไอด้าไป โอ
ยักษ์โดนสาป้
โห
ยักษ์โดนสาป
ระวังหัวโขก ไปแล้วร้อน ไปเราไปบ้านกลับหัวกันนะดูดิว่ามันมีอะไรบ้าง
กับหัวหมดเลยอ่ะ
หรอ
มีอะไรกับหัวหมด
พาป๊าป๊าไปดูดิ
แม่อันนี้หนูพาเข้าไป
มาทุกคน ไปไหนแล้ว
ไปดูบ้านกับหัว
ไปกันเลย
ดึง
ไปน้องไอเดียดูคิวดิหลับแล้วดูคิวดิ
ไม่เดี๋ยวไปลูก
เอ็นหลังแล้วอ่ะ
นั่งเป็นแล้ว
หลับไว้หลับตาหลับแล้วทุกคนไอคิวหลับตาแล้ว โอ้ย
ก็กลับหัวไง
มีอะไรบ้างดูสิ มันกลับหัวไปหมดเลยนะนี่ เป็นระเบียงไง อะไรลูก
คนโรมัน นั่นประตู อันนี้นี่โต๊ะข้าวนี่โอ้โห น้ำไม่หกเหรอ น้ำไม่หก บันได
มันกหัวไปด้วย ก็จะมาถ่ายลองถ่ายแนวนอนสิ
คนตอนนี้เรามาจะถ่ายว่ามันจะกลับหัวยังไง ก็ยังไม่รู้ว่าจะถ่ายยังไง
เจ็บคอแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
ออกมาแล้วนะทุกคน
โอ้โห
รองเท้ารถอะไรเนี่ย
ไม่ใหญ่จัง
พี่ได้รองเท้ารถอะไรคะเนี่ย
ไป
มีเหรอโอ้ยถ้าสไลเดอร์มะละกอตอนนี้มะละกอสุกเลยลูก ดูแดดส่องสิลูกมะละกอสุกแน่นอน อ้าวไม่เชื่อลองไปดูแล้วก้นหนูจะรู้สึกว่ามะละกอสุกมาก
ร้อน ไม่กล้าเล่นอ่ะร้อนตูด
ใช่ ร้อน ไอคิวตาล่วงแล้ว
น้องนั่งเว้น
ดูน้องดูเก่งไปหมดแล้วดูคอดูเขาทำท่า <laughs> คิวท่าอะไรอาทิตย์ เอาทิศ
หูมันก็ออก
ไป ทุกคน
ไม่มีอะไรนะตรงนั้นอะ
ที่นี่ดรีมเวิลด์ ตอนนี้
ตอนนี้เราก็
เริ่มมีคนหิว
หนึ่งคนเริ่มหิวแล้ว
ไป ไปไหนกัน ฮะ จะไปไหนกันครับ จ้า
จะหายไปไหนอะพ่อเอาอยู่นู่น นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอให้ผู้ติดตามถึง 10,000 นะคะ บ๊ายบาย